Sweet. Except for, not to mention GTA 5. This game is approaching Skyrim levels of platform rigorousness.
GTA.
Among the titles announced was the new Insomniac-developed Spider-Man Miles Morales. And if you're worried about all of these being console exclusives, over half the games shown will be coming to PC at some point. So,
เรียบร้อย แล้วเห็นไหม
the night is darkest before the dawn.
คะ ลูก สวัสดีค่ะทุกคนเรามาทำ polpetta grande ไอ polpettone เรามาทำไอลูกชิ้นยักษ์อิตาเลียนค่ะ ก็มีเนื้อหมูนะคะ ใช้เนื้อหมู ประมาณ 300 นะคะ 300 กรัม แล้วก็เนื้อวัว 300 กรัมนะคะ ผสมกันแล้วก็ไข่ไก่นะคะ Carne di maiale e carne vitella macinata 300 แล้วก็ พริกไทยดำค่ะ เราจะอบนะคะ ลูกชิ้นอบ เปิดเตาไว้แล้วค่ะ ชีส formaggio ใส่เยอะๆนะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะค่ะ เกลือค่ะ Mischiamo ใส่ถุงมือนะคะ Mischiamo ผสมกันค่ะทุกคน อีกหม้อวันก็ ผัด จะทำ ข้าวต้มอิตาเลียนนะคะ ข้าวต้มทะเล อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่สองค่ะทุกคน Mischiamo โอเคค่ะทุกคนเรามาเตรียมห่อกันเลย เอาหมูที่เราหมักนะคะ ใส่ลงไปเลย เหมือนทำซูชิเลยค่ะ ทำแบนๆแบบนี้นะคะ หวานก็จะใส่ชีสนะคะ Formaggio แล้วก็ ขโมดสานะคะไอตัวนี้ ชีสที่ทำให้มันยืดๆนะคะทุกคนค่ะ แล้วหวานก็จะเอาแฮมนะคะ ใส่ลงไป แล้วหวานก็จะพันๆนะคะ ทำหลายอย่างเลยค่ะวันนี้ ทั้ง Risotto ทั้งนี้นะคะ ลูกชิ้นยักษ์อิตาเลียน ใครจะเอาแฮมที่สุกแล้วก็ได้นะคะ วานไม่ได้ซื้อมา วันใช้แฮมไอตัวนี้นะคะ ที่มันไม่สุกนะคะ โคสิ หมุนเลยค่ะ มา ปั่นกันเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว วัดเอาแผ่นฟอยล์มาใส่อีกรอบ แผ่นฟอยล์มาห่ออีกรอบค่ะ เดี๋ยวจะเข้าเตาอบนะคะ Metti in forno ประมาณ 45 นาทีค่ะทุกคน Chiudiamo. โอเค ปะ เหมือนข้าวหลามเลยเนาะ เอาไปเข้าเตาอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ เอาเข้าเตาอบค่ะทุกคนค่ะ ประมาณ 30-45 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ มันออกจากเตานะคะ อบไป 30 นาทีออกมาจากเตา แล้วก็เอาก๊าซออกนะคะ เอากระดาษออก แล้วก็ไปอบอีกค่ะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน นี่นะคะ หลังจาก 10 นาทีนะคะ เอาเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ เรามาตัดเลยค่ะ เห็นไหม ลูกชิ้นยักษ์เรานะคะ แบบนี้ เอามาตัดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูเที่ยงค่ะทุกคนค่ะ Risotto ทะเลค่ะ Risotto ทะเล อันนี้ก็เป็นไอ้ ทะเลแช่แข็งมานะคะวานจาก ทำแบบนี้นะคะต้มใส่ไวน์นะคะไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ก็แค่เอาแช่แข็งออกมาแล้วก็เอาไวน์ใส่นะคะแล้วก็น้ำมันนิดหน่อย แค่นี้เองค่ะแล้วก็จะเอาข้าวใส่นะคะ ก็ประมาณ1 กิโลนะคะ สำหรับ4ท่านนะคะก็ประมาณ300 กรัมนะคะข้าวแบบนี้เลยค่ะคนอิตาเลียนจะทานแบบแข็งๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะข้าว ใส่ลงไปเลย ประมาณ20 นาทีค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ Acqua. โอเค Lascia così 20 minuti 20 นาทีค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน นี่แหละค่ะ Risotto แบบอิตาเลียนไม่มีอะไรมากแต่วานแอบใส่คนอร์ซุปอยู่นะคะทุกคนค่ะ ก็คนอร์ซุปลงไปด้วยรสชาติของเราค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ข้าวผัดอิตาเลียนเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน Risotto 20 นาทีค่ะ 20 minuti lo faccio questo เห็นไหม ตักเสิร์ฟเลยค่ะทุกคนค่ะ Risotto ทะเลค่ะ ข้าวต้มทะเล เรียบร้อยค่ะ ง่ายมากเห็นไหมคะ Risotto mare ใครจะใส่ชีสก็ใส่นะคะ ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ไปแล้วค่ะ เมนูง่ายๆของคนอิตาเลียนค่ะ สวัสดีค่ะ อยากชิม ไปนอนนะใส่จ้าเลย
Mm. Buono, guarda.
Questo è il lago e questo è il lago di adesso. Sono comprata la maschera, hai visto?
Com'è? Buona?
È carne di maiale questo, guarda.
Sì, carne di maiale, no, vitello.
Ah, no, vitello.
Carne di maiale e anche carne vitello.
Ah, mischiato.
No, ma è bellissimo questo gioco, guarda.
Ti piace Lello?
Non vola.
Buona?
Mm.